พลอยชิดจันทร์ขอโทษปมรีวิวบ้านหรูเจรจายุติข้อพิพาท น้องกวินทำบุญวันเกิดครบรอบหนึ่งขวบ อาแมนดาชาลิสาออบดัมตื่นเต้นผลงานละครช่องสามเรื่องแรกมาตาลดา แฟนคลับพีพีปลื้มใจรูปรับปริญญาไลค์ทะลุล้านห้าหนุ่ม LAZiCON สู่ LAZ วัน ทะยานติดเทรนด์ทวิตเตอร์เปิดลิสต์ K-POP มีโอกาสลุ้นคัมแบ็กและทั้งหมดคือสามสี recap ค่ำคืนนี้เริ่ม สวัสดีแฟนๆข่าวสามสีออนไลน์ค่ะ อยู่กับโฟข่าวสามสีเจ้าเก่าเจ้าเดิม เพราะนี่คือช่วงสามสี recap ค่ะ เราจะ recap ทุกข่าวดังปังไม่ไหวแม่ วันนี้มีข่าวฮอตข่าวร้อนในวงการบันเทิงมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวของคุณพลอยชิดจันทร์นะคะ กับกรณีดราม่ารีวิวปัญหาบ้านราคา หกสิบ ล้านที่จังหวัดชัยเมียงและก็เชียงใหม่ของเธอนั่นเองล่าสุดก็มีการโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ เป็นการขอโทษคู่กรณีดราม่าเรื่องนี้น่าจะจบลงด้วยดีค่ะ หรือข่าวของคนสวยคนนี้ค่ะอแมนดาชริสาออบดัมมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ กับการเล่นละครเรื่องแรกตื่นเต้นมากกับผู้จัดคนสวยพี่จ๋ายศนีค่ะ กับละครเรื่องมาตาลดาค่ะ ทั้งหมดทั้งปวงเราจะ recap กันวันนี้ไปชมกันเลย ยืดเยื้อเรื้อรังกันมาสักพักใหญ่ค่ะสำหรับกรณีที่นักแสดงสาวพลอยชิดจันทร์ค่ะโพสต์คลิปรีวิวประสบการณ์ซื้อบ้านหรูสี่หลัง มูลค่ารวมกว่า หกสิบ ล้านบาทค่ะ ในโครงการบ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซื้อมาก็ เจ็ด ปีแล้วแต่ต้องซ่อมแซมบ้านทุกปีผ่านช่อง YouTube ของตนเอง ก่อนจะถูกคู่กรณีฟ้องเรียกค่าเสียหาย ห้าสิบ ล้านบาท และส่งหมายศาลมาถึงบ้านค่ะแต่ล่าสุดดูเหมือนว่าทุกอย่างจะคลี่คลายไปทางที่ดี เพราะว่าพลอยชิดจันทร์ได้โพสต์หนังสือขอโทษคู่กรณีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแล้วค่ะ ยังไงก็อยากให้จบดราม่าเรื่องนี้เร็วๆนะคะ สาวพลอย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะ เป็นวันครบรอบหนึ่งขวบของน้องกวินค่ะ คุณแม่คนสวยอย่างคุณแม่สุริต้า และคุณพ่อกรณ์ค่ะ ได้พาน้องกวินทำบุญที่บ้าน เนื่องในวันเกิดของลูกชายสุดที่รักค่ะ เรียกได้ว่าอบอุ่นและน่ารักสุดๆค่ะ หลังจากที่โพสต์ภาพทำบุญวันเกิดลงอินสตาแกรมค่ะ ก็มีแฟนคลับเข้ามาอวยพรน้องกวินกันอย่างคับคั่ง และมีแฟนๆทำซุปเปอร์เซอร์ไพรส์ให้น้องกวินด้วยนะ ด้วยการทำป้ายไวนิลค่ะ ติดที่ท้ายรถตุ๊กๆ เรียกได้ว่าได้เห็นกันทางกรุงเทพมหานครกันเลยทีเดียว เรียกว่ากระแสยังดีต่อเนื่องค่ะสำหรับ อแมนดา ชาลิสา ออบดัมค่ะ กับงานในตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพั พันยี่สิบ ล่าสุดเตรียมลงจอเรื่องมาตาลดาค่ะของผู้จัดคนเก่งพี่จ๋ายศนีค่ะโดยอแมนด้าเผยว่าตื่นเต้นมากกับละครเรื่องแรกทางช่องสามต้องเตรียมตัวมากพอสมควรค่ะแล้วก็อยากบอกว่าขอบคุณผู้ใหญ่ช่องสามมากๆเลยที่ให้โอกาสนี้ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายค่ะแล้วก็ด้าจะทำให้ดีที่สุดสำหรับละครเรื่องมาตาลดานะคะจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามละครฟอร์มยักษ์เรื่องนี้ด้วยค่ะ ล่าสุดในโซเชียลมีเดียค่ะมีเรื่องราวที่น่ายินดีปรีดาเกิดขึ้นค่ะเมื่อทางพีพีกฤษฏ์ได้โพสต์ภาพในวันรับปริญญาลงอินสตาแกรมส่วนตัวหนึ่งปรัว ล่าสุดก็มีแฟนๆเข้ามาแห่กดไลค์ภาพดังกล่าวทะลุหนึ่งล้านไลค์เรียบร้อยแล้วซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปนี่เป็นภาพแรกเลยนะที่มียอดไลค์ทะลุหนึ่งล้านเรียกว่าฮอตเกินต้านเกินใจจริงๆค่ะส่งผลให้ แฮชแท็ก พี พี วัน เอ็ม Live ขึ้นเทรนอย่างรวดเร็วโดยทางพีพีเผยความรู้สึกว่าดีใจมากที่จบการศึกษาแล้วเพราะว่าให้ความสำคัญกับการเรียนมาเป็นอันดับแรกส่วนเรื่องการเรียนต่อปริญญาโทก็มองมองไว้เหมือนกันแต่ส่วนนี้อยากโฟกัสเรื่องงานก่อนแล้วก็ธุรกิจที่มีอยู่ให้เต็มที่และดีที่สุดก่อนค่ะ เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ห้า หนุ่มผู้ชนะจากรายการ Last Icon Icon Pop ตัวท็อปเดบิวต์ได้แก่ต้าอู๋เป็นต่อเจเลอร์ออฟโรดและไดมอนด์ได้ปล่อยซิงเกิลพิเศษ Last Love ค่ะ พร้อมช่วงท้าย เอ็ม วี ประกาศวันที่จะบอกชื่อวงบอยแบนด์อย่างเป็นทางการ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ฤกษ์งามยามดีประกาศชื่อวงแล้วจ้า โดย ห้า หนุ่มค่ะจะเดบิวต์ภายใต้ชื่อวง Last One งานนี้ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสลบคอแหบคอแห้ง จุดพลุฉลองในวันสำคัญด้วยพลังความรักของแฟนคลับดัน แฮชแท็ก Last One ขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งทันที ถือได้ว่าปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่เดือดสุดๆเลยเลยค่ะในหลายวงการมีข่าวลือสนั่นหูว่าจะมีการ comeback ของตัวท็อปๆของวงการ K-POP ไม่ว่าจะเป็น Blackpink in Your Area บี ที เอส เอ็กโซ ก็อตเซเว่น แม้กระทั่งหนุ่มๆจาก Big Bang ทางเราก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นศรีและดีใจยิ่งนักกับชาววิปอีกรอบนะคะ น้องๆ Big Bang จะ comeback แล้ว ส่วนวงอื่นก็รอกันไปก่อนเนาะมีข่าวลืออะไรเดี๋ยวข่าวสามสี่ไม่พลาดที่จะมาอัปเดตเล่าข่าวบอกต่อแน่นอนจ้า
และทั้งหมดทั้งปวงคือ สามสี่ recap ของค่ำคืนนี้ค่ะ อัปเดตความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศ ได้ที่นี่ที่เดียวที่เพจข่าวสามสีออนไลน์ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ Good night ค่ะ